สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อยดั้มซิ่งมากนะครับ อยู่อำเภอคลองหาดครับ อำเภอคลองหาด มาขึ้นลำไยครับ วันนี้มาใส่ลำไย ลำไยลำไยหวานหวาน นี่ครับบรรยากาศ คนงานหลายแห้ง80 คนเลย รถคนงาน ทั้งเพื่อนบ้านทั้งบ่เพื่อนบ้าน ปลาข้าวโพดครับ กำลังเหลืองแต่ก็ได้เกี่ยวแล้ว นี่ปลาลำไยกำลังจอดอกครับเบิดปีเบิดศาสตร์
อาร์ตอย่าให้คว่ำนะ
งานด่วนครับตีตะกามาเมื่อเช้านี่ นี่คือได้ถอยอยู่วันนี้ครับเดี๋ยว ไปถามคนงานครับ มันไกลไหมนี่ผมถอยได้นี่
พ่อ 300เป๊ะเลยอะ
อ่ะคุมผาครับ
แน่นอนเนาะ
เสร็จแล้ว
คุมมันคุมรถเล็กกันแล้วนั่นแหละ เดี๋ยวไปเหยียบลำไยร่วงหมดนะ
เด้อเขียนบิลส่งบิลเด้อใครไม่ส่งบิลไม่ได้ตังค์นะจะบอกให้ ตังค์ออกเท่าที่มีบิลส่งนะ
วันนี้คุ้มผากระเทยครับ
ว่าจะฝึกอาร์ตนับซะหน่อยเหอะ มันไม่ทันเลย
ใช่
พี่ดึงโซ่ขึ้นได้บ่ล่ะ
1 2 3อยู่เลย
ดึงเกี่ยวกลางให้เด้อครับ
ทำทายดีก่อนแล้วค่อยไปดึง
แม่ขอสัก500,000ได้ไหมคะแปลงเนี้ย
ถอยมาเอาเดี๋ยวละมันมีใครบุญละถอยเข้าที่เลย
เออ
กลัวไม่ได้ตังค์
อะไรเนี่ยถุยมาเลยเนี่ย
ไม่ได้ตังค์
เดี๋ยวให้
ไม่ได้ตังค์ถอยมาเลย
คนสวนเพิ่น เกี่ยวสู่ให้มาพับผ้า คุ้มผ้าให้ครับ เดี๋ยวคุ้มผ้าก่อนครับแป๊บนึง เรียบร้อยแล้วครับผม เดินทางครับที่นี่5 โมง 5:30ออกจากสวนครับคลองหาด เข้าสีหอดเจริญศรีจังม่วงครับ ปลาข้าวโพดปลาลำไยครับ อ่ะพบพรคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ต้อยดั้มซิ่งน้ำเนี่ยคลิปหน้าเขาสิไปใส่ เบิ่งกันครับ เดี๋ยวจะถ่ายลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ